ไปครับ เข้าที่เดิม ปลาเยอะอยู่นะครับ แต่ไม่มีคนหาหรอก อ๋ออันนี้ มีผมนี่แหละ นี่ตวง ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะ ผมยังไม่ตัดเลนส์กระจกไปใส่ เลนส์แว่น มีเยอะจริงๆนะครับ เพียบเลย อือหือ ไซส์ใหญ่อยู่ใต้น้ำ กด เรียบร้อย ชาร์จ อืม สวยเลย อ้วนตึ๊บเลยนะครับ ปลา อืม รถมาขับรถก่อน ท่อประปาโบราณใหญ่เวอร์
ตะกร้าแตก
นะครับมาปลาวางตรงนี้ก่อน ปลามีหลายตัวเลย เพียบเลยมันล่องน้ำอยู่ อืมตัวนี้ก็ใช้ได้ อุ้ย อืมชนอะไรวะเนี่ย โอ้ชนมาเดินชนศาลาเขาแล้ว อืม ในนี้เยอะนะครับเดี๋ยว อืมเนี่ยใต้น้ำบานเลย แต่ตัว เท่าๆกันนะ สี่ห้านิ้ว ขาวๆอยู่ใต้น้ำ ขาวๆอยู่ใต้น้ำตายหลับสนิท ที่นอนต้องเข้าแล้ว โอ้โหพ่นน้ำ หลับสนิทเลยนะครับ เดี๋ยวคงต้องเอาวางไว้ก่อนเพราะว่าผมเดินเข้ามาลึกแล้ว ห้ามดิ้น ผมขอเข้าไปดูในนี้หน่อย เผื่อฟุกเจอปลาช่อน อยากยิงปลาช่อน มีหมาป่ะไม่รู้เนี่ย เดินเข้ามาเข้ามาโอ้โหปลา บานเลยครับ อืมตัวใหญ่ เรียบร้อยตายเอาอีกแล้วหลับสนิท ที่นอนต้องเข้าอีกแล้ว นะครับผมยิงปลาเข้าหัวตลอดนะครับ เพราะผมเล็งหัวผมไม่เล็งตัวมันนะครับ อ่า เวลาผมเล็งปลาผมมองตามันแล้วผมก็ดูเยงเล็งตรงนี้ เข้าไปนิดเดียวเอง เข้าจุดตายพอดี โหในนี้ปลาเยอะจริง ล่องเป็นแพเลย มันไม่ได้ลอยนะครับมันล่องอยู่ใต้น้ำ แล้วคนหาปลาจะเข้าใจว่าปลาล่องเป็นไงอืมข้างหน้าผมเนี่ยนะ เป็นสิบ อือไซส์ใหญ่ อันนี้ไม่ต้องเล็งนะครับยิงแม่งเลย ไซส์ใหญ่ ไม่ต้องเล็งนะครับยิงเลย ไซส์สวยเลย อืมดอกเงี้ยงเดียวครับช่างดอนคลองแปด อืม อืม เอาเด็กมาตีอย่าปลอมครับเดี๋ยวผมไปก่อน